เหรอตกใจ
เร็ว
เฮ้ย
เก็บให้ดีเร็วๆเอารองเท้าไปเก็บก่อนค่อยมาเล่นกับยาย
ตกใจหมดเลย
เอารองเท้าไปเก็บก่อน องศา
ไม่กินหมดทีวะ
เดี๋ยวให้เก็บรองเท้าก่อนนะอย่าเพิ่งเล่นเก็บรองเท้า
เก็บรองเท้าก่อนลูกมัน เก็บรองเท้าก่อนเร็ว
เร็วเดี๋ยวให้กินไอติมมาเก็บรองเท้า
ซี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 
โอ้โห เตรียมเตรียมเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยทำไมไวยังอ่ะ
นี่มาละกอนะ
เน่เน่
เนี่ยสีแดง
เออได้ได้
เอาเร็วเอาไปเก็บ
ทำไมแม่ต้องดุด้วยอ่ะ
เร็ว
ยายยาย
จ๋าจ๋าเอาไปเก็บ
อุ้ย
เอาไปเก็บลูก
เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บไว้ที่ชั้น
เก็บเลย
เอาไป
ต้องล้างมือให้ลูกด้วยนะสกปรกขนาดนี้ไก่ลง
ถือดีๆ จับดีๆ ไปเอาหมีวางไว้ก่อน ไป เอาไปเก็บไว้ที่ชั้น
พาลูกไปล้างมือด้วยนะ
คู่นี้ด้วยนะ เอาไปเก็บไว้ดีๆ ชั้นตัวเองอยู่ไหน
เขารู้ฉัน
เก็บชั้นตัวเองเลย
ฉันตัวเองเขารู้ด้วยเหรอ
เก็บทีละคู่ ไปคู่ชมพูด้วย พิงค์ด้วย นี่ คู่นี้ด้วย เก็บขึ้นไป เร็ว มันง่วงมันมึนทำมึนทำมึนดิ
ไปล้างมือให้ลูกก่อน
ทำ
ล้างมือก่อนเลยมานอนกับยายเลยยายหนาวจังเลยเร็ว